คนรักเธอใช่ งั้นเหรอ เธอไม่รู้หรอกเธออยู่บนโลกโซเชียลแต่แปลกจริงแปลกแต่จริง FC รักฉันเขาไม่ได้รักเธอจำใส่กะลาหัวไว้
อืม อืม
เธอทำอะไรฉันรู้ทุกอย่างโดยที่ฉันไม่ต้องอะไรเลยทุกคนรอให้ฉันขึ้นไลฟ์เพียงแค่อยากจะบอกความจริงกับฉัน เธอจำใส่หัวไว้เธอจำใส่หัวของเธอไว้ยุทธภูมิ
อืม อืม
ฉันบอกเธอแล้ว การเป็นคนดังอ่ะมันไม่ได้ง่าย แล้วการที่จะยืนอยู่บนเนี้ยแบบ ที่จะไม่ให้เมียรู้ ในบนโลกโซเชียลเวลาเธอทำอะไรผิดมันก็ไม่ง่ายเช่นกันฉันจะบอกให้ เพราะฉะนั้นเธอเดินตรงเนี้ย
เนี่ย
เธอเดินจุดเนี้ยเธอพลาดแล้วฉันจะบอกให้รู้ คนอื่นเขาอยู่บนโลกโซเชียล เด่นดังทีก็ต้องหนีตอรอ แต่เธอเด่นดังเนี่ยเธอหนีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นแหละยุทธภูมิ ฉันจะบอกให้เธอรู้
เนี่ยวะ
คนอื่นเขาโด่งเขาดังเขาเด่นเขาดังเขาหนีตอรอแต่เธอคือหนีเมียค่ะแค่นั้นเลย
ทำไมต้องหนีตัวรอ
แค่นั้น หนีเมียให้ได้แค่นั้นเลยแต่มันไม่พ้นหรอกเพราะว่า FC เธอน่ะตกอยู่ในเนื้อมือของฉันแล้ว
กำลังคุยเรื่องเค FC เขาถามว่าคุณอ่านแล้วทองเคกับทองจริงเนี่ยแตกต่างกันไหมแล้วก็ถามว่าคุณอ่านฝากถามแม่ยกหน่อยรู้จักเคด้วยไหม
<laughs>
<laughs> อะไร ถามอะไร อ๋อทองเคอ่ะ
ทองเคก็ของ ทองเคก็ทองเคดิมึงจะมาเคด้วยอะไรก่อน เนี่ย เดี๋ยวก่อน มันเป็นอย่างนี้นะทุกคนฟังนะมันเป็นอย่างนี้
โอ้
มันเป็นอย่างนี้
thank you
ทุกคนฟังนะ
คาริม ทุกคนคาริม สุกรานสุกราน thank you คาริม thank you
ทุกคนฟังนะมัน เป็นแบบนี้ มันเป็นแบบ ง่วง
คาริม thank you
มันง่วงมันก็เลยพูดออกไปในเวนั้นมันง่วง เนี่ยพอได้กลับบ้านเร็วหน่อยเนี่ยพูดถึงอะไรก็ไม่รู้ เห็นปะหัวสมองมันอยู่ไม่
ทุกคน thank you thank you thank you
เนื้อไม่ อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
thank you คาริม thank you my friend thank you คาริมมาส่งของให้ไปไหนแล้วมาแล้วไปแล้วทุกคน
อ๋อเม้นทิปเนี่ยมึงเล่นเม้นทิปอีกแล้ว คือถ้าเม้นทิปแบบเนี้ยคิดไว้เลยไม่ได้เจอนานไง ไม่ได้เจอนาน ก็เลยด่วยเลยทีเนี้ย ไม่ได้เจอนานก็เลยรู้สึกด่วย ไหมคะช่วงนี้
ไม่ใช่ FC เขาถามจริงๆเขาถามจริงๆ
ใคร
FC
พี่อ้วนสวัสดีค่ะ
เขาก็ถามดิ
เนี่ยไม่ได้เจอนานอยู่ดีๆมาด้วยอะไรก่อน
เขาพูดกันตั้งแต่ก่อนที่จะกดมาแล้ว เขาพูดกันก่อนที่จะกดมาอีกนะ
อะไร
เคด้วยอ่ะ
อ๋อแต่ว่ามันลืมไม่ได้ไงพอดีมันฝังอยู่ในหัวสมองคือจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันลืมไม่ได้พอเจอหน้าเมียปุ๊บเคด้วยใส่เลย อยู่ดีๆก็มายิงมุกอะไรก็ไม่รู้ เหมือนบอกให้รู้ว่าเตรียมตัวนะคืนนี้โดนแน่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ก็ถามว่ารู้จักไหมทองอ่ะทองเคอ่ะเออ
กูรู้จักแต่เคด้วยแล้วตอนนี้ <laughs> คืออยากเจอ กูอยากเจอเคด้วยตอนเนี้ย
ทองเคทองเคทองเค
ไม่ต้อง กลับมาถึงบ้านไม่ต้องกินข้าวนะขึ้นมาเลย
วันนี้นอนเร็วพรุ่งนี้ตื่นเช้า
มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับมึงหรอกอัน เรื่องเนี้ย มึงพูดสิว่าเป็นปัญหา
ครับ
มึงนอนชั่วโมงเดียวมึงก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับมึงหรอก ขอให้ได้ขอให้โดนก่อน
พรุ่งนี้ตื่นต้องมาที่ร้าน7 โมง
7 โมงอุ้ย
เขาตื่น6 โมงอ่ะตื่นตี 5:30อ่ะ6
ตื่น
โมงอ่ะ
อุ้ยตื่นพร้อมกันเลยไม่เป็นไรหรอก หนูสั่งสีดำอีกหนึ่งตัวแม่ขอบคุณพี่บีมครับโอ้ยอยากจะมีปากกาสีขาวเซ็นให้เลย <laughs> อ่ะเอางี้ดีกว่าถามแบบตรงๆปิดเพลงก่อนอยากได้ยินชัดๆก็ถ้านอนเช้าอ่ะถามตรงๆเลย จะไหม้ใช่ไหมล่ะวันเนี้ยจะไหม้ใช่ไหม จะไหม้ใช่ไหมอันนี้คือพูดจริงๆเลย อันนี้คือถามจริงเลยจะไหม้ใช่ไหมวันเนี้ยอ่ะถ้าจะนอนเร็วจะไหม้ใช่ไหม
คุยเรื่องอะไรกัน
ใครดึงฉันเข้ามาใครดึงฉันเข้ามาตรงนี้ก่อนใครดึงคะ
เขาคุยถึงเรื่องทองกัน
ทองอะไร
ก็ไปเรื่องอะไรอ่ะ ทองเคไง
กูอยากเป็นทองประกายแสดค่ะตอนเนี้ยวันนี้กูอยากเป็นทองประกายแสด กูอยากเจอค่ะกูอยากเจอกูอยากเป็นทองประกายแสดวันนี้ กูจะเป็นทองประกายแสด
ทองประกายแสก คืออะไร ทองประกายแสกคืออะไร
ทองประกายแสดมีผัวหลายคน ทองประกายแสดเป็นคนที่ชอบง่วง
ฮะ
ชอบง่วงง่วง ง่วงชอบ
มันคือหนังเหรอ
ใช่มันคือนางเอกชื่อทองประกายแสดชื่อทอง
นางเอกชื่อทอง
ใช่แล้วในเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องก็คือทองเนี่ยคือเขามีผัวหลายคนแล้วเขาก็ แต่เขาอะเป็นคนที่แค่อยากมีความอยากเจอรักที่ดีนะแต่ทีนี้มันก็เจอแต่ รักที่ไม่ดีไงก็ เสร็จแล้วก็ไปทิ้งทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เขาชื่อว่า ทองทองดอกทองใช่ไหมทองดอกดอกทอง
อื
อ้าว
ม
ก็คนเขียนบทเขาตั้ง
ไม่ไม่ไม่ก่อนไม่ก่อน
คนเขียนบทเขาตั้งชื่อว่าทองไงแล้วเขามี
หยุดหยุด หยุด
คำว่าดอกนำหน้าด้วยไงดอกไม้สีทองไง
หยุดก่อนหยุด ถามว่าวันนี้จะไหมใช่ไหม
<laughs> ทุกคนดูดิ แล้วชวนคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้
อ้าว ไม่ใช่ก็จะไม่ใช่ไหมถ้าไม่ก็คือจะได้ปิดไฟนอนแล้ว คุณก็นั่งกินข้าวชิวๆไลฟ์สดไปอ่ะเอางี้ละกันพี่ๆเดี๋ยวก็อ่านเขาก็นั่งไลฟ์สดที่โต๊ะกินข้าวเหมือนเดิมนั่นแหละเขาก็ตามสไตล์เขาเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมานอนทีหลัง
รู้จัก
ไม่มีอะไรหวือหวาค่ะวันนี้ใช่ไหม
ลดความอ้วน
ใช่ไหม
อืม ตอนนี้ลดความอ้วนอยู่
กูก็ลดความอ้วนเหมือนกันอันกูก็ลดความอ้วนเหมือนกัน กูก็ออกกำลังกายเหมือนกัน กูก็ลดความอ้วน อะไร มึงจะยิ้มมึงก็ยิ้มมึงไม่ต้องกั้นขำ มึงจะยิ้ม มึงจะขำก็ขำไม่ต้องกั้นมันไม่เสียทรงขนาดนั้นหรอก เออ อ่ะ จะไม่ใช่ไหมคำเดียวถ้าจะนอนเร็วก็คือจะไม่ใช่ไหม ก็คือถ้าตอบตรงนี้ก็คือไม่มีเล่นน่ะก็คือคำตอบก็คือจริงจังตรงนี้เลยถ้าไม่ก็คือไม่ แล้วก็อย่ามาแตะต้องตัวฉัน <laughs> อย่ามาแตะต้องตัวฉันเด็ดขาด ฉันได้ล้อมลวดหนามไฟฟ้าไว้หมดแล้ว อ้าว จะดึงทรงทำไมก่อนจะดึงทรงทำไมก่อน อ้าวช็อกเลยเสียงหาย เสียงหาย เสียงหายเสียงหาย